สามกีบป่วยหนักในคุก ต้มฟ้าทลายโจรกินเอง เฮ้ย มันมีหม้อมี มียาเอามาจากไหนวะ <laughs> เออ งงไหม งงไหม <laughs> มันมียาหม้อ มันมีหม้อ มีไห มี เอ่อ สมุนไพร เอาเข้าไปได้ยังไงวะ นะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เป็นข่าวแปลกๆ ข่าวประหลาด สามกีบ ป่วยเป็นไข้ โอ้ย ต้มฟ้าทลายโจรกินเอง ว่าซาน นะ เจ้าคือนิยาย เจ้าคือ เจ้าคืออันนี้เก่งแท้ เจ้า เจ้ามีหม้อยา เจ้ามีสมุนไพร เจ้ามีเตา เจ้ามี เอ่อ อุปกรณ์ครบครันพอแท้ ทำยังกับต้มยาสมัยก่อนกินเนาะโว้ย ฮะ เจ้าเป็นหมอยา <laughs> เขาก็มียาพาราให้กิน เขาก็มีอะไรให้กิน ทำไมไม่กิน จะไปต้มสมุนไพรกินทำไม <laughs> โอ้ย นับวันยิ่งเพ้อเจ้อนะ ไอ้พวกช้างเจ้าล่มเจ้านี่นะ เออ แปลกประหลาด นะ แปลกประหลาดที่สุดเลย พวกสามนิ้วนี่นะ เออ มันไปแต่งนิยาย มันไปแต่งอะไรของมันมาอีกวะ เออ โอ้ อยู่นอกๆ อยู่ข้างนอกไม่ชอบไง ชอบ ชอบเขาไปแต่งนิยาย นะ นี่ล่ะนะ จุดจบของไอ้พวกช้างเจ้าล่มเจ้า เออ ช้างเจ้ามากก็เป็นอย่างนี้แหละ จิตใจไม่ปก- ไม่ปกติเท่าไหร่วะ ฮะ ฉันว่าแกไม่น่ากินต้มสมุนไพรดอก ฉันว่าแกน่าจะต้มอย่างอื่นกินมากกว่า ถ้า ถ้าจะมีขนาดนั้นนะ ฉันว่าแกนะ ต้มไอ้นี่กินดีกว่านะ ฮะ ต้มแซ่บกินเลย <laughs> ฉันว่าแกต้มแซ่บกินเลยดีกว่า นะ ฉัน แกก็มี แกก็หา เอ่อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เออ แล้วก็มาต้มแซ่บใส่พริกนะ ใส่เนื้อแซ่บๆ เออ ต้มกินซะ ถ้าแกจะต้มสมุนไพรได้ขนาดนี้นะนะ เออ โอ้ย ถ้าแกจะต้มขนาดนี้ แกก็ต้ม อันนี้กินโลดนะ เออ แกก็ต้มยำ ทำต้มยำกินโลด เออ โอ้ย พูดซะเวอร์ พูดซะแบบ ทำยังกับติดคุกอยู่สมัย สมัยก่อนนะ ติดคุกสมัยก่อนมันยังไม่มีหม้อยาให้ต้มนะ ฮะ นี่ยิงคุกสมัยนี้ โอ้ มีหม้อยาให้ต้มกินด้วยเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้ย นะ คนคนช่างเจ้านี่มันจินตนาการสูงจริงๆคนช่างเจ้านี่ไอ้พวกช่างเจ้าเนี่ย เออ นอกจากที่ช่างเจ้าแล้วยังจินตนาการสูงอีกเออ เออเรือนจำที่ไหนก็จะมีหม้อให้ต้ม นะเรือนจำที่ไหนก็จะมีแก๊สมี เตาให้ต้ม แกก็พูดไปทั่ว โอ้ย มีต้มขนาดนี้แกก็ต้มแจกคนอื่นไปเลยแกก็ต้มท่อมกินไปเลยงั้นนะ <laughs> แกก็ต้มน้ำท่อมกินไปโลดนะ เออ โอ้ เพ้อเจ้อจิบ นะ เออ นี่แหละไอ้พวกเวรกรรมไอ้พวกสามนิ้วนะติดคุกยังพอยังเพ้อเจ้ออีกนะ เออ วันๆหาแต่เรื่อง fake news หาแต่ปั่น fake news ไอ้พวกสามนิ้วนี่เนี่ย เออไอ้พวกสามนิ้วก็ขยันเลือกจริงๆว่าไอ้คนพวกนี้มันก็ชังเจ้าเหมือนกันหมดมันก็เลยเลือกเหมือนกันหมดนั่นแหละเออ นะ คนมันชังเจ้าเหมือนกันคนก็มันก็เลือกเหมือนกันหมดอืม เออพวกชังเจ้านี่นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ